إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اله الاحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي الى الحق والى صراط مستقيم أمابعد ฟะย่า أيها الناس أوصيكم بتقوى الله พี่น้องผู้สัทธาทั้งหลายเราต้องขอชุโกุเราต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลละให้เยอะพี่น้องที่วันนี้เราได้นั่งรวมตัวกันอยู่ในมัสยิดเพื่อที่จะทำการอามอบาัต่อัลลอฮ์องศาห์ s ล t ได้ละมานจุมัวได้ถือศีลอดกันในเดือนรอมฎอนต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นการกำหนดที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิน้นและมันเป็นความโปรดปานพี่น้องครับที่พี่น้องของเราในอีกหลายต่อหลายคนที่นั่งอยู่กับเราเมื่อปีที่แล้วนั่งอยู่กับเราเมื่อสองปีที่แล้ว เขาไม่ได้อยู่กับเราถือศีลอดอยู่กับเราปีที่แล้วสองปีที่แล้วแต่เขาก็ไม่ได้มานั่งร่วมอยู่กับเราในครานี้เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวาตอาลานั้นสิ่งหนึ่งที่บ่าวผู้ศรัทธาจะทำได้ และมันเป็นภาระเป็นหน้าที่ของทุกทุกคนนั่นคือการที่เราจำต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอามันอิบาดะทั้งภาคฟารดุดูการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนการละหมาดการทำฮัจจ์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟารุดูที่มาจากพระองค์ a l l a ซุ u ฮา a ะฮ h วะต t อาลา และทุกสิ่งทุกอย่างที่นบีสัลลัลลอฮุวะลปยฮิวะสัลลัมนั้นได้บอกกล่าวเอาไวา้ฟารุดูนะัเรากําหนดเองไม่ได้เราต้องตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮุวะตะอัลลได้บอกโดยมีแบบฉบับที่มาจากท่านนบีมูฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมโดยมีแบบอย่างที่มาจากเหล่าบรรดาสฮาบะรอดวยัลลอฮุอันหุม ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับเดือนอมอดอนเป็นเดือนแห่งการวัดอีมานเป็นเดือนแห่งการวัดความศรัทธาของบ่าวผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์สุบฮาหะนหูวะตอัลเป็นเดือนแห่งคนที่เชื่อในอัลลอฮ์สุบฮานะนหูวะตอัลเป็นคนที่เชื่อตามแบบฉบับตามสุนนะของท่านนาบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมนั้นเขาจะได้ประพฤติ เขาจะได้ปฏิบัติเขาจะได้ทำตามแบบฉบับตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮฺวะตาเนี่ยทำไมอพี่น้องเคยคิดไหมครับว่ารอมฎอนของบรรพชนรอมฎอนของท่านนบีรอมฎอนของเหล่าบรรดาซอฮาบะรอดุยัลลอฮุอันฮุมกับรอมฎอนของเรานั้นทำไมไม่เท่ากันจริงอยู่ว่าวันพี่น้องครับอาจจะมี29อาจจะมี30วัน และส่วนมากในชีวิตของท่านนาบีมูฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นชีวิตของท่านจะมีรอมฎอน29วันส่วนมากแล้วนั่นคือวันพี่น้องแต่ผลบุญแห่งความศรัทธ,ธาผลบุญแห่งการอีมานซึ่งอัลลอฮ์สุบฮานะฮุวะตอาลาได้ทรงตรัสเอาไวา้ว่าเดือนรอมฎอนที่ถูกประทานให้กับพวกเรา ให้ถูกประทานให้กับคนที่เชื่อต่ออัลลอฮ์บฮานะฮูละะอาลานั้นยา أيها ا ل ذ ي อา م ن น ا อัลลอฮ์บฮานะฮูละะอาลาสั่งใช้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธากับบรรดาผู้ที่อีมานต่อพระองค์อัลลอฮ์บฮานะฮูละะอาลาทาไมล่ะพี่น้องครับอีมานแล้วเชื่อแล้วอัลลอฮ์บฮานะฮูละะอาลาย้ำต้องเขาเรียกว่าสั่งใช้อีกเพราะอะไร ในเมื่อคนที่อีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮุวะตะอาลาวเขาก็อีมานต่อพระองค์อัลลอฮ์เมื่อคนที่เชื่อต่อท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลฮวะไลฮิวะสัลลัมเขาก็เชื่อมั่นว่าแนวทางว่าการถือศีลอดไม่ยี่สิบเก้ากับสามสิบวันที่ท่านนบีสุลลัลฮวะไลฮิวะสัลลัมได้บอกเอาไว้นั้นมันเป็นจริงมันมาจากท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลฮวะไลฮิวะสัลลัมถามว่าอีมานแล้วทำไมต้องเน้นย้ำกันอีก e ก็นเนื่องมาจากอัลลอฮ์ سبحانه และุสาลาได้ทรงตรัสเอาไวา้ละอันละกุมตัดกูลหวังว่าพวกท่านทั้งหลายใครล่ะครับพี่น้องพวกท่านทั้งหลายตรงนี้นั่นก็คือคนที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั่นคือคนที่เขาศรัทธามั่นต่อท่านนาบีมุฮัมมัดสอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลมัมหวังว่าคนต่างๆเหล่า,า,ลานั้นนั่นก็คือคนที่อามานูนั่นแหละคนที่ศรัทธานั่นแหละจะได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์บฮานะฮูละุอุลต ก็นี่แหละคือความแตกต่างของรอมฎอนในยุคนบีรอมฎอนในยุคซอฮาบะรอมฎอนในยุคซาลาฟุซอลและมันจึงตา่างกันกับรอมฎอนของพวกเรานาบีสอลลอฮุวะัลฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้อย,ย่างชัดเจนพี่น้องครับในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีอิหม่าม,มุสลิมฮะดิสซอเฮหนบีบอกว่า มันซอมารอมดอนอีมานั่นฮะดีษนี้เราได้ยินกันเป็นประจำพี่น้องครับตั้งแต่รอมดอนเข้ามาไม่มีวันไหนหรอกครับที่สถานีวิทยุของอัลอิสลามหรือช่องทีวีอิสลามเวลาที่มีการเปิดรายการเวลาที่มีการพูดคุยในเรื่องราวของศาสนาฮะดีษบทนี้จะถูกยกขึ้นมาทันที บุคคลใดใครก็แล้วแต่ที่เขาได้ศรัทธามั่นต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮุวะตะอัลลศรัทธามั่นต่อท่านนาบีมูฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมแล้วเขาได้ถือศีลอดถือศีลอดในเดือนรมอมฎอนแต่เว้นวรรคขมวดปมตรงนี้เอาไว้ว่าถือศีลอดตรงนี้ด้วยกับการอีมานแล้วการอีมานเขาไม่ได้อีมานว่าการถือศีลอดนั้นมันแน่นแฟ้นสำหรับตัวของเขา มันดีที่สุดสําหรับตัวของเขาไม่ใช่แต่การถือศีลอดของเขานั้นเขาอีหมานด้วยกับการศรัทธาที่มาจากพระองค์ a l l ล h s u b h a n ฮ h วะ a taala อีหมานว่าท่านนบีสุลตานุะอัลลัมได้นําฮุกมที่มาจากพระองค์ a l l ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมาอย่างเขามาอย่างอุมมาประชาชาติของอันอิสลามและใครก็แล้วแต่ที่ถือศีลอดด้วยกับความอีหมานเนี่ยแหละพี่น้องครับวัดติซาบันหวัง ผมบอกว่าเราต้องหวังและเราห้ามหมดหวังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮุวาตัลลาความหวังนี่ละพี่น้องครับนี่คืออัคีดของอัล nah ุสุนนะวันจะมาเวลาที่เราได้ยินว่าการอีมานบวชถือศีลอดในเดือนอรมฎอนและประตูบานหนึ่งในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮุวาตัลลานั้นที่มีชื่อว่าอไรยัน อรรย,ยานตรงนี้พอไปในวันกิยามัตประตูบานนี้จะเรียกขานว่าอายูฮ uh so ัสซออิมูนบุคคลใดใครก็แล้วแต่ที่เขาถือศีลอดประตูบานนี้จะเรียกว่ามานีมานี่บรรดาผู้ที่ถือศีลอดทั้งหลายมาเข้าที่ฉันมาเข้าที่ฉันมาเข้าประตูอรรยานนี่คือความหวังของพวกเราว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในวันกิยามัต นี่คืออัคีด้าของอัลลุสซุนนะวันจจมาเราอยู่ด้วยกับความอีมานและเราอยู่ด้วยกับความหวังหวังต่อพระองค์อัลลอฮ์สุบฮานะหูวตาและเราห้ามที่จะหมดหวังถือสินอดไปงั้นงั้นถือสินอดอันเนื่องมาจากว่าคนอื่นเขาถือสินอดกันเดี๋ยวไปไหนมาไหนนี่เดี๋ยวเขาจะว่าเอาว่าเราไม่ได้ถือสินอดไม่ได้พี่น้อง เราถือศีลอดเราทําอามันซอและอันเนื่องมาจากว่าเราอีมานและนี่เป็นสิ่งที่จะเปิดประตูการรับอามันซอและจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวาลนั่นก็คือการอีมานและความหวังนั่นเองนบีก็บอกต่อไปว่ากูฟิรอละหูใครที่ถือศีลอดหรือบางรายงานบอกว่าใครที่ยืนละหมาดในยามค่ําคืน เขาจะได้รับการอภัยโทษที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮะหูวาตาลจากบาปที่เขานั้นเคยได้กระทำเอาไว้ต่างๆเหล่านี้เราต้องเชื่อพี่น้องต่างๆเหล่านี้เราต้องศรัทธาต่างๆเหล่านี้เราต้องอีหมานและการศรัทธาการอีหมานตรงนี้เราไม่ได้ทำเพื่อสิ่งอื่นใดอินลัลลอฮยกเว้นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮะหูวาตาละเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นพี่น้องครับ ครั้งหนึ่งนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมจะเดินขึ้นคุตบะหมจะเดินขึ้นบนมินบัตของท่านนาบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมซึ่งมินบัตของท่านนาบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมนั้นมีสามขั้นด้วยกันขออนุญาตพูดไม่เรียงพี่น้องครับในสุนันของท่านอิหม่ามติรมีดีบันทึกเอาไว้ นบีสุลต่านวะลลิฮิวะซัลลัมเดินขึ้นมินบัตขั้นแรกนบีกล่าวอามินอามินแปลว่าอะไรนะครับพี่น้องอามินแปลว่าโอ้อัลลอฮ์พระผู้อภิบาลของข้าพระผู้อภิบาลข,ของพวกเราโปรดจงรับคําวิงวอนนี้ด้วยเถิดนบีกล่าวอามินนบีขึ้นมินบัตขั้นที่สอง นบีกล่าวอามินซอฮาบะที่อยู่ข้างหลังเริ่มมองแล้วครับเอ๊ทำไมนบีถึงกล่าวอามินนบีก้าวขึ้นมินบัตขั้นที่สามนบีกล่าวอามินอีกพีน้องครับ oh Allah, โอ,อลลอ a ์โปรดรับคําวิงวอนนี้ด้วยเถิดนบีกล่าวซอฮาบะบอกว่าเดี ah am am ah ch all all ๋ยวถ้าหากว่าละมาดเสร็จทาอาลอิบะดาเสร็จฉันจะหาท่านนบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัม หาเพื่อที่จะถามว่าเพราะอะไรนบีถึงกล่าวอา מ י นพอเสร็จเรียบร้อยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับสหายบะท่านนี้ได้เดินไปหาท่านนาบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมว่ายารอสูลลฮ์โอท่านนาบีครับเหตุฉันไหนเพราะอะไรนะที่ท่านนาบีสัลลัาลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้กล่าวอามินน่นะฉันเห็นนะฉันสังเกตอยู่ว่าท่านกล่าว ท่านเดินขึ้นบันไดขั้นแรกท่านกล่าวอามินบันไดขั้นที่สองท่านก็กล่าวอาเินบันไดขั้นที่สามท่านก็กล่าวอามินเพราะอะไรครับท่านนาบีราซุลลอฮฺสุลลอฮอวาัยฮิวะซัลลัมกล่าวตอบกับซอฮาบะท่านนั้นไปว่าไอช่วงที่ฉันกล่าวอามมนะมาลกิบบรินได้มาหาฉันแล้วขอดูอา ว่าความวิบัติจงประสบกับคนสามคนด้วยกันพี่น้องครับหนึ่งคนที่ชีวิตของเขาอยู่ทันพ่ออยู่ทันแม่ไม่รู้แหละจะทันคนหนึ่งคนใดใครก็แล้วแต่แต่เขาไม่ได้สวรรค์จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะหัวตจและความวิบัติจงมีแต่คนคนนี้เขาไม่ได้รับการอภัยโทษทั้งที่ชีวิตของเขานั้นอยู่ทันพ่อทันแม่ของเขา เราต้องทำความดีกับพ่อกับแม่ของเราสองที่ฉันกล่าวอาเมนนะ่ะมันมีสาเหตุอีกนะไม่ใช่เท่านั้นนบีบอกกับซอฮาบะรอยุลลอหุอันฮุท่านรู้ไหมที่ฉันกล่าวอาเมนในคราที่สองนั้นอันเนื่องมาจากอะไรซอฮาบะบอกฉันไม่รู้ครับนบีนบีบอกฉันเถอะนบีบอกรอกี่มาอันฟูรอจุลิน ความวิบัติจะมีแด่ชายคนหนึ่งจะมีแด่คนคนหนึ่งเมื่อชื่อของเช้าเมื่อชื่อของฉันมาอฟซีเมื่อชื่อของฉันนั้นถูกเอ่ยขึ้นแต่ชื่อของฉันหรือตัวฉันเองนั้นไม่ถูกกล่าวสรรเสริญไม่มีการสลวาตให้กับฉันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินชื่อของท่านนาบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมพี่น้องครับเพียงแค่เราได้ยินว่ามุฮัมมัด เรากล่าวแล้วครับสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมถ้าเราทราบเรารู้ว่านัยยะของคนคนนั้นเขาจะพูดถึงท่านนาบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมแล้วเราจะไม่เป็นคนขี้เหนียวเราจะไม่เป็นคนบักเคนสามพี่น้องเหตุที่ท่านนาบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมกล่าวอามินนี่คือนัยยะนี่คือประเด็นสำคัญพี่น้องในจากหนึ่งในสามนาบีบอกว่า รอกีมาอันฟุรจูลินความวิบัติจะมีแต่คนคนหนึ่งนะที่ชีวิตของเขาอัลลอฮุซุบฮานนหูวะตะลาให้เขาอยู่พิชิตรอมฎอนได้แต่อัลลอฮุซุบฮานะหูวะตะลาไม่ได้ให้อภัยโทษกับเขาเลยเขาไม่ได้รับการอภัยโทษจากองอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะลาทั้งที่ชีวิตของเขานั้นมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน ก็นี่ไงล่ะครับพี่น้องทำไมนบีสัลลัลลอฮิวะซัลลัมและเหล่าบรรดาสหายบัดจึงมีซร้อยจึงมีคำพ่วงท้ายว่าเราต้องขอดูอาให้กับเขารอดิยัลลอฮุอันฮุมทำไมล่ะครับรูฮามะอูบัยนหุมเขามีความเมตตาซึ่งกันและกันแต่ถ้ากับศัตรูแล้วก็เขาจะแข็งก้าวทำไมล่ะครับสหายบัดจึงเป็นแบบนี้ และหน้าที่ของเราจําต้องขอดูอาให้กับพวกเขาเพราะอะไรครับพี่น้องในสงครามบาดัดผูบรอทำไมมาลักจิบบรินอัลลอฮฺสุบฮานะฮวตาลาส่งบรรดามาลาอิกะที่เป็นมาลาอิกะนักรบนะครับมารบกับเราบรรดาสอฮะบารอุยอัลลอฮุอันหุมเพราะอะไรครับพี่น้องไม่ใช่เหตุอันใดเลยพี่น้องเหตุเดียวอีมานของพวกเขาที่เกิดขึ้นในเดือนรอมบอน แล้ววันนี้อีมานของพวกเราเป็นยังไงครับอีมานของพวกเราที่เวลาตื่นขึ้นมาทานอาหารสหฮอตเป็นยังไงครับอีมานของพวกเราที่เวลามีการละหมาดกียามุรอมฎอนละหมาดตอราแวะที่เราเข้าใจกันเนี่ยเป็นยังไงครับเวลาที่มีการละหมาดวิเทสในเดือนรอมฎอนเป็นยังไงครับการถือศีลอดของพวกเราในเดือนรอมฎอนองรวมทั้งหมดเป็นยังไงครับ เราทําด้วยกับความอีมานเราทําด้วยกับความหวังจากผลบุญที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮุวาตาหละหรือเราทําในฐานะที่ว่าเขาทําเราก็ทําเราต้องถามตัวเราเองนะครับพี่น้องทําไมล่ะมันมีเหตุพี่น้องรู้ไหมครับว่าการงานทุกสิ่งทุกอย่างละหมาดเอ่ยละหมาดซุนนะเอ่ย ทำฮัจญเอ่ยทำอุมร์เอ่ยซะกาตเอยเนี่ยแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นมันมีผลบุญที่ถูกระบุเอาไว้เช่นใครก็แล้วแต่อ่านสุรหนี้ได้ผลบุญอย่างนี้ใครอ่านสุรตุลบากระใช้ตอนจะไม่เข้าบ้านใครถือศีลอดวันที่สิบมุฮัรรอมวันที่เก้ามุฮัรรอมผลบุญจะเป็นอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ผล,ลบุญจากท่านนบีสุลต่านได้บอกเอาไว้และนบีเอามาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮฺุวาตาละแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งพี่น้องครับด้วยกับสิ่งที่ท่านนบีสุลต่านได้บอกเอาไว้นบีบอกว่ากุลลุอัมุลุอามาลิบเนียอัลเม การงานทุกๆการงานของลูกหลานนบีอาดัมนั้นทำไมอะครับมันมีผลตอบแทนอยู่แล้วหนึ่งสองสามอันนี้ได้เท่านี้อันนี้ได้เท่านี้อันนี้ได้เท่านี้นบีบอกไว้แล้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮุวาตาลาอิลละเซียมยกเว้นว่าการถือศินอดเนี่ยแหละพี่น้องอย่างหนึ่งยกเว้นการถือศินอดพี่น้องเราอาจจะเคยได้ยินว่ากินปลาของผู้ที่ถือสินอดนั้น ไปในวันกิยามัตจะหอมกว่าชามดเชียงหรือเราอาจจะเคยได้ยินว่าพอไปในวันกิยามัตทำไมะครับประตูอรอยยานจะกล่าวเรียกว่าอายุฮัสซออิมูนมานี่มานี่นี่คือสิ่งที่ท่านนาบี็อลัลลอลุวะัยฮิวะสลัมได้บอกเอาไว้แต่ผลลัพธ์ในการถือศีลอดด้วยกับความอีมานและความหวังอัลลอฮ์จะตอบแทนท่านด้วยกับพระองค์เอง อลล l a ์จะตอบแทนพวกท่านคนที่ศรัทธาคนที่มีความตักวาต่อพระองค์อัลล a h Subhanahu w ว t a าล a ด้วยกับพระองค์เองอินน n ฮูลีวะอ a น a อัจ z ีบิมันเป็นสิทธิ์ของข้าอลลล a ์บอกและข้าจะตอบรับข้าจะให้ผลบุญกับคนคนนั้น ที่เขาถือศีลอดอีมานั้นด้วยกับความอีมานวะติซาบันและด้วยกับความหวังจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮะฮูวหตวตาเลาฉะนนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับขอให้รอมฎอนของเราพี่น้องเราไม่ทราบหรอกครับว่ารอมฎอนของเราอาจจะเป็นรอมฎอนสุดท้ายของผมก็ได้ หรืออาจจะเป็นรอมฎอนของบรรดาพี่น้องที่อยู่ข้างหน้านี้ก็ได้หรืออาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้หรือพี่น้องที่อยู่ด้านหลังก็ได้แต่อย่าให้รอมฎอนของเราเป็นรอมฎอนที่ทำไมอะพี่น้องปราศจากความอีหมานและความหวังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวาตาลให้รอมฎอนของเรามีชีวิตชีวาพี่น้องให้เหมือนกับเหล่าบรรดาอหาบะา์ ที่อันเนื่องมาจากการอีมานของเขาในสงครามบาดัดกุบรารออัลลอฮ์าตาลาส่งมาลาอิกะที่เป็นนักรบมาร่วมรบกับพวกเขาเนื่องจากความอีมานและพวกเราอล่ะรครับพี่น้องอย่างเดียวเลยที่เราอีมานและเราหวังนั่นคือการถือศีลอดของเรา ว่าเราขอให้การถือสิ่งอดของเราในวันนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเราไม่รู้หรอกครับอาจจะเป็นรอมฎอนสุดท้ายของใครบางคนแต่อย่าให้การอีมานของพวกเราในวันนี้หมดสิ้นจากความหวังผลบุญที่มาจากพระองค์ a นะล l a า s ห b า a n ฮ h u ะ a อย่าทำให้รอมฎอนของพวกเราไร้ค่าไร้ราคา อย่าให้รอมฎอนของพวกเรานั้นมีเพียงแค่ความหิวความกระหายเท่านั้นแต่เราต้องมีรอมฎอนเราต้องถือศีลอดเราต้องทำอามัลอิบารัดในเดือนรอมฎอนด้วยความหวังด้วยการอีหมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะหูวาตออะไรอักูลกอวลีฮะดะ و أ س ت غ <ص> ف ر ا ل ل ه ا ل ذ ي م <ق> ل ي و ل ك م و ل س ا ئ ر ا ل م س ل م ي ن م ن ك ل ذ م ف أ س ت غ ف ر و إ ن ه ك ا ن غ ف ا ر ه الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي الى الحق والى صراط مستقيم اما بعد فيا ايها الناس اوصيكم بتقوى الله Laqad qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim A'udhu billahi minash shaitonir rajim Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi يا أيها الذين أمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأخرة حسنة وقينا أذب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على على نعمه يزيدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى الصلاة